ติดตมค่ะ
ติดตมที่เกาหลีไม่ได้น่ากลัวค่ะทุกคน คำถามของเขาง่ายมากคือมาทำไม พักที่ไหน กลับวันไหน มีคนรู้จักที่เกาหลีไหม แล้วก็ตอบตามความเป็นจริงไปเลย อย่าตกใจ อย่าเลิ่กลั่ก เอาเอกสารให้เขาดูแปะหน้าผากเขาเลย ไม่ว่าจะเป็นเอกสาร เค อี ที เอ หลักฐานการจองที่พักตั๋วไปกลับ แค่นั้นเลย ใช้เวลา สิบถึงสิบห้า นาทีก็เขาก็ปล่อยตัวละ อืม ต่อมานะคะทุกคนเราก็ลงมาซื้อบัตร T-Money นะคะ เพื่อใช้ในการเดินทางระหว่างที่อยู่ที่เกาหลี ซื้อบัตรมาแล้วก็หน้าตาเป็นงี้เลย หลังจากนั้นนะคะ เราก็เติมเงินเข้าไป แนนเติมไปประมาณ สองหมื่น วอน ก็ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ บาทเองทุกคน ทีนี้แนนก็เลือกที่จะนั่งรถไฟใต้ดินนะคะ เพราะว่าถูกกว่ารถบัส แล้วก็ใช้เวลาพอๆกันเลย แต่ถ้าใครมีสัมภาระเยอะเนี่ยแนะนำว่าให้ใช้รถบัสจะดีกว่า เพราะว่าสะดวกกว่า แล้วก็มีคนคอยยกของให้ ส่วนข้าพเจ้าเนี่ยโอ้โห เดินขึ้นบันไดค่ะ นั่งรถไฟใต้ดินก็จะลำบากหน่อยนะ แต่ว่าเรางบ <laughs> งบเรามีน้อยอะนะ ทีนี้เดินขึ้นมาแล้ว ดูใน Naver Map คือยืนงงอยู่สักพักหนึ่งอะ โอเค โอเค และเลี้ยวก็ถึงที่พัก เราพักที่ Apollo Guest House นะคะ